กันที่
จะเป็นผู้ให้คำตอบย้ำอีกครั้งนะครับคู่นี้
100 ปอนด์นะครับถือว่าเป็นมวยรุ่นเล็กๆนะครับแต่เล็กคุณภาพครับ
ชก 2พัก2เชิญติดตามครับ
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่แรก
ผมไปเอาเบียร์แป๊บ
ในช่วงที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างมาดูฟอร์มนะครับของทั้งคู่กันก่อนนะครับ
วายุน้อยนุ้ยสี่มุมเมืองกับรถซิ่งรถสวยจ่าเจตนะครับ
วายุน้อยนี่2 ฟอร์มหลังชนะจิรพัฒน์โรงเรียนวัดสระแก้วนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายนี่พลิก
ในพิกัดน้ำหนักกันที่ 100 ปอนด์นะครับถือว่าเป็นมวยรุ่นเล็กๆนะครับแต่เล็กคุณภาพครับ
ล็อกราคาแพงเลยนะครับชนะน็อกสิงห์ทองน้อยสอก้องเกียรติที่เวทีมวยรังสิตนะครับ คู่นี้นี่ถือว่า สนุกแน่นะครับวายุน้อยนี่ผิวจัดจ้านนะครับ
มาดูฟอร์มนะครับของทั้งคู่กันก่อนนะครับวายุน้อยนี่2 ฟอร์มหลังชนะจิรพัฒน์โรงเรียนวัดสระแก้วนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายนี่พลิก
ชกกับใครก็ ถือว่า เร้าใจทุกครั้งนะครับอาวุธมวยก็ถือว่าครบเครื่องครับ
ล็อกราคาแพงเลยนะครับชนะน็อกสิงห์ทองน้อยสอก้องเกียรติที่เวทีมวยรังสิตนะครับ คู่นี้นี่ถือว่า สนุกแน่นะครับวายุน้อยนี่ผิวจัดจ้านนะครับ ชกกับใครก็ ถือว่าเร้าใจทุกครั้งนะครับอาวุธมวยก็ถือว่าครบเครื่องครับ
วันนี้รูปร่างช่วงชกนะครับวายุน้อยนี่ ดูจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยนะครับปกตินี่ชกกับใครก็จะเสียเปรียบรูปร่างตลอด ประเภทจังหวะฝีมือจัดจ้านออกแข้งแม่นมีหมัดมีศอก อันตรายครับ
วันนี้รูปร่างช่วงชกนะครับวายุน้อยนี่
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ
ดูจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยนะครับปกตินี่ชกกับใครก็จะเสียเปรียบรูปร่างตลอด
สุรเชษฐ์แก้ววงนะครับให้คะแนน 3ท่านธงชัยทองเสวกอารันนุชกลางและปรวัตรแขกสินธร
ประเภทจังหวะฝีมือจัดจ้านออกแข้งแม่นมีหมัดมีศอก
มวยคู่นี้ชกกันในรูปแบบ 2พัก 2นะครับ
อันตรายครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ
เป็นมวยรุ่นเล็กๆอนาคตไกลทั้งสิ้นแหละครับ
สุรเชษฐ์แก้ววงนะครับให้คะแนน3ท่านธงชัยทองเสวกอารันนุชจางและปรวัตรแขกสินธร มวยคู่นี้ชกกันในรูปแบบ2พัก2นะครับ เป็นมวยรุ่นเล็กๆอนาคตไกลทั้งสิ้นแหละครับ
เอาละครับยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับชกกันในรูปแบบ2พัก2นะครับตามพรบมวยเลยครับคู่นี้ แต่ว่ากระดูกมวยการผ่านมวยของทั้งคู่นั้นถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับวันนี้โคจรมาชกกันที่ เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับเปิดหัวเป็น คู่แรกในช่วงที่2ครับ ไลฟ์สดทางเพจมวยเด็ด 789ครับ
นะครับยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับชกกันในรูปแบบ 2 พัก2นะครับตามพรบมวยเลยครับคู่นี้
มาดูกันครับ คู่แรกช่วง 2 ครับวายุน้อยมุมแดงรถซิ่ง
แต่ว่า กระดูกมวยการผ่านมวยของทั้งคู่นั้นถือว่าไม่ธรรมดานะครับวันนี้โคจรมาชกกันที่
ลูกศิษย์ของจ่าเจตอยู่มุมน้ำเงินวันนี้ส่งเข้าประกวด 3คนอย่างที่เรียนไปนะครับจ่าเจต
เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับเปิดหัวเป็น
คนแรกคือยอดศิลปะที่เข้าที่2ไปแล้วครับ
คู่แรกในช่วงที่2ครับ
ตรงนี้ก็รับหน้าที่โดยเอกชุมพรและก็พี่อาลีบาบานะครับพี่ติ๊บไม่อยู่ครับได้เวลาได้โอกาสแล้วนะพี่อยากใส่อะไรคือพี่ใส่เลยนะ
ไลฟ์สดทางเพจมวยเด็ด 789 ดูกัน คู่แรกช่วง 2
ตอนพี่ไปญี่ปุ่นผมบอกว่าใส่กันเล่เหมือนกันนะ
วายุน้อยแดงรถซิ่ง
<laughs> ของจ่าเจอยู่มุม
อ้าว
ตอนนี้ก็อาจีนะครับถุงมืออาจีกำลังโด่งดังนะครับในเมืองไทยนี่
ที่ส่งเข้าประกวด 3 คนอีกเรื่องไป คนแรกคือยอดศิลปะที่เข้าที่2 ไปแล้ว
เป็นถุงมือนอกจากไซปัสเลยนะที่ตีฟเขาดูแลอยู่
ขายถุงมือลืมมาพากมวยซะแล้ว
เป็น
พี่ติ๊บไม่อยู่
มาดูนะครับแข้งซ้าย
ได้เวลาได้โอกาส พี่อยากใส่อะไรคือพี่ใส่เลย
วายุน้อยชกในเกมตั้งรับนะครับซ้ายนี่ถือว่าจัดจ้านแล้วครับซ้ายกับซ้ายเลยนะครับโอ้โหรถ
ตอนที่ไปญี่ปุ่นผมก็ใส่เล่ม
ตอนนี้ก็อาจีนะครับถุงมืออาจีกำลังโด่งดังนะครับในเมืองไทยนี่
ซิ่ง ประเภทซิ่งจริงๆนะครับเดินขยับกล้าบวกด้วยครับ
เป็นถุงมือนอก
อ้าวซ้ายเตะไปครับ
ที่ตีเราดูแลอยู่
ซ้ายกับซ้ายเอาเตะซ้ายเจอจิ้มซ้ายขึ้นมาครับ เตะเพลินๆต้องระวังหน้าด้วยแหละครับถ้าไม่เก็บคางเนี่ยเรียบร้อยครับ
น้อยชก ตั้งรับนะครับซ้ายนี่ถือว่าจัดจ้านนะครับซ้ายกับซ้ายเลยนะครับโอ้โหรถซิ่ง
หมัดขวาหน้าครับกระแทกเอาไว้ รถซิ่งครับ
ประเภทซิ่งจริงๆนะครับเดินขยับหน้าบวกด้วยครับ
วายุน้อยนี่ไฟก่อนเป็นรองหลายช่วงตัวเลยนะครับแต่ว่ามาพลิกสถานการณ์เอาชนะน็อกได้ในยกที่
ซ้ายเตะไป ซ้ายกับซ้ายเอาเตะซ้ายเจอจิ้มซ้ายขึ้นมาครับ
4 วันนี้มาเจอกับ รถซิ่งนะครับก็ดูว่าเป็นมวยทางซ้ายด้วยกันนะครับซ้ายจัดด้วยกันแล้วก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายเลยครับเป็นอาวุธเด็ดของทั้งคู่ครับ
เพลินๆต้องระวังหน้าด้วยนะครับ ถ้าไม่เก็บคางเนี่ยเรียบร้อยครับ หมัดขวาหน้าครับกระแทกเอาไว้
วายุน้อยนี่เดินขยับเข้าหาเลยครับวันนี้
วายุน้อยนี่ไฟก่อนเป็นรองหลายช่วงตัวเลยนะครับแต่ว่ามา
หมัดซ้ายหมัดซ้ายครับโอ้ยพยายามต่อยพยายามย้ำเข้าไปครับซ้ายขึ้นก้านคอเลยวายุน้อย
สถานการณ์เอาชนะน็อกได้ในยกที่4
รถซิ่งขยับเข้ามาต่อยหมัดคืนเลยครับ
รถซิ่งนะครับก็ดูว่าเป็นมวยทาง
แล้วลูกพี่ของทั้งคู่นี่ประเภทนักสู้ด้วยกันนะครับ
ซ้ายด้วยกันซ้ายจัดด้วยกันแล้วก็มีเตะซ้ายต่อยซ้ายเลยครับ
ทั้งพี่นุ้ยสี่มุมเมืองทั้งจ่าเจทองพิมายครับหมัดซ้าย
เป็นอาวุธเด็ดของทั้งคู่ครับ
ขยับเข้ามาอ้าว
วายุน้อยนี่เดินขยับเข้าหาเลยครับวันนี้
จิ้มได้จิ้มต่อยได้ต่อยแล้วครับช่วงปลายยกแรก
ซ้ายหมัดซ้ายครับโอ้ยพยายามต่อยพยายามย้ำเข้าไปครับซ้าย
ขยับเข้ามาครับเตะลูกนี้หลุดไป
มั่นอกมั่นใจนะครับ 2 ฟอร์มหลังก็สดนะครับชนะติดต่อกันมาตลอดนะครับ
ตามต่อยกที่ 2นะครับ คู่ ยกที่2วายุน้อย
วันนี้มาเจอกับรถซิ่งเขาบอกว่า
นุ้ยสี่มุมเมืองกับรถ
กระดูกมวยก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ
สายผิว
ของดีทั้งคู่อ้าวซ้ายเตะจ่อมาครับ
ซ้าย
เจอหมัดโต้คืนเอาศอกมาศอกคืนครับอ้าวอ้าวเอาย่อหรือเปล่าแดงแดงโดนเข้าไปครับย่อหรือเปล่าครับ
คู่
โดนหมัดอีกแล้ว พอโดนปุ๊บก็เจ้าคืนเหมือนกันเลยครับ เอาหมัดมา ทั้งหมัดทั้งศอกเอาเตะซ้ายครับสับมาอีกแล้วโอ้ยมีกำปั้นคอยบวกเหมือนกันครับเตะซ้ายโอ้ยแดงโดนศอกย่อแต่น้ำเงินครับ
โอ้โห นี่แหละครับแลกกันแบบนี้นะครับโดนก่อนนะครับฝ่ายแดงนี่โดนก่อนนะครับทำท่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับ โอ้ มาบวกจังหวะได้จังหวะบวกแม่นกว่าแล้วครับ เป็นฝ่ายชนะ TKO ไปเพียงยกที่2เท่านั้นครับ วายุน้อย
โอ้โห นี่แหละครับแลกกันแบบนี้นะครับโดนก่อนนะครับฝ่ายแดงนี่โดนก่อนนะครับทำท่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับโอ้ มาบวกจังหวะได้จังหวะบวกแม่นกว่านะครับ เป็นฝ่ายชนะ TKO ไปเพียงยกที่2เท่านั้นครับ วายุน้อย
นี่แหละครับโอ้โหซ้ายโดนไปก่อนนะครับ ทำท่าไม่ดีนะครับชุดแรกนี่เรียกว่ารถซิ่ง แต่ว่ายังมีจังหวะนะครับยังมีฮึดนะครับ โอ้
นี่นะครับโอ้โหซ้าย
ดูช้าๆนะครับโดนอะไรนะครับ
โดนไปก่อนนะครับ ทำท่าไม่ดีครับ
โดนแข้งขวาแล้วครับ
ชุดแรกนี่
โอ้โดนแข้งเข้าชายโครงนะครับไม่ได้โดนหมัดนะครับ
เรียกว่ารถซิ่ง แต่ว่ายังมีจังหวะนะครับยังมีฮึดนะครับ